ระยองเองค่ะเขาก็มีมติเห็นชอบนะคะยกย่านชุมชนเก่าตลาดบ้านเพขึ้นมาเป็นมรดกจังหวัดแห่งที่ 3 นะคะโดยชูผ้าลายตากลันหมุกนะคะแล้วก็วิถีประมงดั้งเดิมสู่เป้าหมายแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมระดับสากลค่ะ ที่ห้องประชุมอุตรกิจพิจารณ์ศาลากลางจังหวัดระยองนายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองประชุมคณะอนุกรรมการการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมประจำจังหวัดระยองโดยมีนายสมบัติพิมพ์ประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเข้าร่วมโดยในที่ประชุมค่ะได้รับทราบร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการและการอุดหนุนงบประมาณปี 2569 เพื่อสนับสนุนงานอนุรักษ์ในท้องถิ่นพร้อมทั้งพิจารณาผลักดันย่านชุมชนเก่าตลาดบ้านเพให้เป็นมรดกจังหวัดระยองแห่งที่ 3 ต่อจากถนนยมจินดาและปากน้ำประแส โดยมีมติเห็นชอบเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ย่านชุมชนตลาดเก่าบ้านเพค่ะก็จะครอบคลุมพื้นที่หมู่ที่ 2 เนื้อที่ประมาณ 67 ไร่เป็นชุมชนประมงเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์เชื่อมโยงกับการเสด็จประพาสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดดเด่นด้วยภูมิปัญญาผ้าลายตากระหมุกอัตลักษณ์ประจำจังหวัดตลอดจนเพลงพื้นบ้านแล้วก็วิถีชีวิตชาวประมงที่ทรงคุณค่าทางนี้ชุมชนนะคะก็ได้ผ่านการรับฟังความคิดเห็นและความเห็นชอบร่วมกันเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สะท้อนรากเหง้าและอัตลักษณ์ของจังหวัดระยองสู่ระดับสากลแล้วค่ะ